ดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Mad City อีกแล้ว ซึ่งวันนี้ก็ก็เป็นข่าวใหญ่นะครับ ว่า Mad City จะมีการ อัปเดตแล้วนะครับ ก็คือจะอัปเดตแล้วเร็วๆนี้นะฮะ อ่า ถามว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอัปเดตนะ เป็นอัปเดต map ผมว่ามันเล็กน้อยมากเลยนะ มันเป็นอัปเดต map ที่แบบว่าดูไม่มีอะไรเลย นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาพลังที่มันสะดวกแล้วกันนะฮะ เอาพลังไฟแล้วกัน <coughs> โอเค จัดไป ก็ผมไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนระบบอะไรบ้างนะฮะ ว่ามันมีอะไรหรือยังไงอัปเดตบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกัน มีบอลลูนงอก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 ขึ้นมา เดี๋ยวนะบอลลูน <laughs> โอเคนะ เป็น เป็นบอลลูนปลอม มีเสียงฮอฮะ <laughs> ก็ ผม คิดว่าน่าจะ <laughs> ทำไมมันเหมือนเดิมวะ ผมว่ามันไม่ค่อยดูมีความแบบว่าอัปเดตเยอะสักเท่าไหร่อ่ะ มันดูเหมือนเดิมอะฮะ โอ้อ้าว <laughs> เฮ้อโอเคฮะ ก็น่าจะหลบได้อ่ะ คือมันก็โกงอ่ะ มันก็หลบได้อ่ะ ก็ก็กลายเป็น ที่ที่ผมว่าเขาไม่น่าจะทำให้มันทะลุได้นะ ผมหวังว่าอัปเดตเข้ามามันไม่ควรจะทะลุได้ฮะ เพราะว่ามันหลบได้ ปืนก็ยังเหมือนเดิม ผมไปหยิบปืนหน่อยแล้วกัน ในร้านปืนก็เหมือนเดิมนะฮะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมเลยวะ เดี๋ยวเราขี่รถไปดูแล้วกันนะฮะ อ่า ลองขี่รถดู แล้วก็เสียงมันเสียงมันอัพมาใหม่เนาะ เสียงอะเนี่ย นี่เสียงในโตปะ ในโตก็เงียบ เงียบลงเนาะ เอ่อ มันไม่ต่างจากเดิม มันไม่ต่างจากเดิม
เหลือเท่านี้จริงๆเออไอ้เหี้ย แม่งก็เป็นปมด้อยไอ้สัตว์ กูขอให้มึงใหญ่เป็นสามกระบอกร้อยไอ้เหี้ยยัดหีเมียหีคู่ยัดพังหมดไอ้เหี้ยอย่าให้ใหญ่มากนะไอ้เหี้ยเอาคืบเดียวก็พอแล้วไอ้เหี้ย
เสียงรถก็ยังน่ารำคาญเหมือนเดิม รถก็ยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ เหมือนเดิมทุกอย่างเลย เดี๋ยว เออ เดี๋ยวเราไปดูที่ไฮไลท์กันดีกว่า ที่เขาปรับ คิดว่ามันน่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดแล้วนะฮะ ไปดูกันดีกว่า เพิ่มเติมมาก็มีบอลลูนที่เราสามารถบินทะลุได้ฮะ มีแค่นั้นจริงๆ ฮะ อ๋อ โอเค ผมรู้ ผมรู้แล้วว่าที่นี่คืออะไร เอ่อ บอสฮะ ที่นี่เป็นบอสนะครับ บอส ใส่ฟิวอีกแล้ว แสดงว่านี่ก็เป็นบอส มีบอสมาเหมือนเดิม มีบอสมาแล้ว แน่นอนว่าบอสน่าจะมาเร็วๆนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามัน มีที่นั่งฟังเหมือนเดิม เฮ้ย ผมว่าน่าจะเป็นไอ้บอสนี่แน่เลยอะไอ้บอสแบบบอสไก่อะ บอสไก่อะ ไก่ที่เราไปตีมารถบอสไก่อะ แต่ผมจะเอารถให้ดูนะ น่าจะเป็นบอสตัวนี้ อู้ มันนี่นี่นี่มีอ๋อมีป้ายบอกฮะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันแล้วกันนะ โอ้ เดี๋ยวผม มองเห็นไหมวะขอซูมมาไกลๆนิดนึงนะ ว้าว ผมจะแปลคร่าวๆแล้วกันนะว่ามันมันมันเป็นมายังไงเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้มันดูวิชั่นหน่อยอ่านี่นี่ ก็ สถานที่ที่นี่เนี่ยได้สร้างสมบูรณ์แล้ว แล้วก็การเฝ้าระวังเนี่ยกำลังทำอยู่ แต่ก็เกรงว่าจุดจบเนี่ยจะมาถึงเร็วกว่าที่เราคาดไว้ ก็เอาเป็นว่ามันบอกว่ามีเวลาไม่มากแล้วกันเนาะอืม บอสมาแล้วก็จะหายไปอย่างเร็วไวนะฮะ ข้างล่างนี่ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไร เขาทำทางเข้าแล้วนะฮะ นี่ เขาทำทางเข้าไปแล้ว ผมจะบั๊กเข้าไปให้ดูมันก็มันบั๊กเข้าไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติดข้างบนนะ ผมลองบั๊กเข้าไปแล้ว มันมันทะลุนะ มันทะลุเข้าไปก็จริง แต่ว่ามันมันไม่ถึงข้างล่างอ่ะ เออ <laughs> มันดูยากกว่าเดิม โอ้ ไหนดูตรงนี้ซิ ว้าว นี่ก็คือ โรงพยาบาลเหรอ มันต้องมีอะไรข้างในแน่ๆ ไม่มีอะไรข้างในเหมือนเดิม มันทำมาทำไมอ่ะ มีคำใบ้ฮะ colliding แปลว่าชนกันก็คือเหมือนโลกสองใบอาจจะมาชนกันประจบกันก็ได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็ รู้ไปพร้อมๆกับพวกคุณนะฮะ เออ จะว่าไปผมคิดว่าไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนระบบขี่ฮอใหม่หรืออะไรหรืออย่างไรนะ ผมรู้แค่ว่าเสียงฮอเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ <laughs> มันเหมือนเดิมอ่ะทุกคน มันไม่ต่างจากเดิม อุ้ย เสียงมอไซค์เปลี่ยน เสียงฟังดูดีขึ้น ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไร อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเหมือนผมเห็นอะไรบางอย่างอะ อ๋อ เป็นหิน อีตกใจหมด ไม่ได้ มันก็เหมือนเดิม เออ เออ มันเหมือนเดิมฮะ มัน มันแหลกด้วย เหมือนเดิมเลย ไหนขับ เปลี่ยนไหม ดูซิ อ่า ผมว่ามันไม่ใช่ chapter สองนะ มันน่าจะอัปเดตขั้นเวลามากกว่านะ เหมือนเดิมเลย น่าจะเป็นการอัปเดตแบบว่า เอ้ย Mad City ไม่ได้อัปเดตมานาน แล้วก็อาจจะอัปเดตเปลี่ยน map ขั้นเวลามาอีก step หนึ่ง เอ่อ เพื่ออะไรก็ผม ผมก็ไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกัน ลังโจรก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรต่างจากเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะ อ่า จากที่สำรวจมาผมสรุปคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับว่า มันเหมือนเดิมนะครับ มันไม่มีอะไรต่างจากเดิมเลย ทุกอย่างเหมือนเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ปล้นทุกที่ในแมปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฐานฮีโร่เหมือนเดิม มีเพิ่มเติมก็คือไอ้บ้านตรงนี้มันหายแบบมันมันแบบไอ้ลิฟต์ที่เราจะดูไอ้ลิฟต์ที่มันมีแต่ก่อนนั้นเนี่ยมันมันพังแล้วมันก็โดนดูด เออแล้วก็มีบอลลูนบอลลูนเพิ่มเข้ามานะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีความสำคัญอะไรยังไงเนาะแต่ว่า มันไม่ได้แถวนี้มันมันเหมือนเดิมอะใช่มันมันเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ข้างในที่ปล้นเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม มีเพิ่มเติมก็แค่ ตรงนี้ฮะตรงทางเข้าไปในตึกเท่านั้นเองนะครับ มีทางเข้าไปในตึกที่ใบ้เราแล้วก็มีบอสใหม่ก็ไม่ใช่บอสใหม่หรอกเป็นบอสตัวเก่าแต่เอากลับมานะ อืมมันเหมือนเดิมเลย โอเคนะครับ ผมขออนุญาตเข้ามา ที่หน้าเว็บแมอ่าหน้า Twitter นะครับของ Mad City News นะก็คือเป็นข่าวเนาะ หลังจากที่ผมได้ลงทะเบียนก็ไม่ผ่านนะครับ <laughs> พอบอสตัวนี้จบปุ๊บ map ทุกอย่างจะพังพินาศก็คือ chapter สองจะมา แต่ chapter สองไม่น่ามาเร็วๆนี้นะครับ น่าจะเป็น แค่ map มากกว่าเนาะเหมือนเปลี่ยน map โอเคฮะ ไม่มีอะไรก็คือเหมือนเขาจะเปลี่ยนใหม่ ถ้าเกิดเป็น chapter สองแต่ตอนนี้มันอัปเดตแค่สองที่มาแค่นั้นเอง นะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็มีข้างในที่เราเข้าไปส่องดู อืม มีแค่นั้นเอง ก็ใครสนใจที่จะลองเข้าไปทดลองเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะกระดกลิ้นทำไมเนี่ย เอาว่าใครที่จะทดลองเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ให้ทุกคนลองเข้าไปเล่นกันดูนะครับ ว่า map ข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะ อืม ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ติดตามข่าวสาร Mad City รวดรวดเร็วทันใจก็น่าจะเป็น channel ผมนะ <laughs> ตามนี้แล้วกัน มีอัปเดตเพิ่มเติมแค่นี้นะสรุป นะไม่มีอะไรมาก